ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับ สมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขึ้นมาดูนะฮะ สูตรนะฮะหลักหน่วยบนนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวกันก่อนนะสมาชิกก็สูตรนี้ก็จะเดินดี นะครับ เดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดินมาเจ็ดงวดนะฮะเป็นสูตรระยะสั้นๆแค่เจ็ดงวด นะสูตรระยะแบบนี้นะฮะ สูตรนะครับ ก็จะพอดีนะครับ ประมาณ หกเจ็ด งวดเนี้ย นะถ้าสิบกว่างวดขึ้นนี่ก็มีโอกาสหลุดเยอะนะครับ ก็ นะครับก่อนอื่นนะสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรผมก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะฮะช่อง แอดทร ชาแนล ด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะสมาชิกนะคำเตือนทางช่องนะฮะมีเตือนไว้ทุกคลิปนะฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับ ทุกๆข้อมูลนะฮะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะทุกๆข้อมูลนะฮะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับ ก็ นะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะฮะสมาชิกนะก็ ถูกผิดยังไงนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับอ่ะมาดูนะสูตรหน่วยบนนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัว นะครับสูตรกำลังเดินดีเลยทีเดียวสำหรับ สูตรหน่วยบนนี้นะครับ เมื่อที่แล้วสำหรับสูตรนี้ผมลงให้ในอีกช่องหนึ่งของผมนะฮะงวดนี้ผมก็เอามาฝากช่อง แอดทร ชาแนล นะ อ่ะมาดูฮะสูตรหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะสูตรงวดแรกได้ห้ากับหกนะฮะ มันออกเก้าศูนย์ห้า มันออกเก้าศูนย์ห้าก็ได้ห้านะฮะก็มาที่ หลักหน่วยบนตามสูตรนะครับสมาชิกนะตามสูตรก็ถูกเป็นงวดที่ หนึ่ง นะครับถูกงวดที่หนึ่ง เอามาต่อกันงวดที่สองนะครับสมาชิกนะงวดที่สอง สูตรหลักหน่วยบนได้เจ็ดกับแปดได้เจ็ดกับแปด ครับ มันออกหกอ่าแปดหกเจ็ดอ่ะงวดนี้นะ ว่าแปดก็มา ก็มาที่หลักร้อยด้วยแถมนะฮะแต่ก็เอาแค่หลักหน่วยบนก็คือเลขเจ็ด ครับมาที่หลักหน่วยบน นะครับก็ถูกเป็นงวดที่ สอง นะครับถูกงวดที่สองนะครับสมาชิกนะ เอามาต่อกันงวดที่สามนะสมาชิกนะงวดที่สามสูตร นะครับ หลัก หน่วยบนนะหลักหน่วยบน นะได้เลขแปดกับเลขเก้านะครับได้เลขแปดกับเลขเก้าครับผลออกหก หนึ่งแปด นะครับผลออกหกหนึ่งแปดอ่ะวันนี้เลขแปดนะก็มาที่หลักหน่วยบนอ่ะสมาชิกดูดีๆอีกแล้วนะฮะสมาชิกนะ นะครับ มาชอบมาแถวแรก นะแถวที่สองนี่แทบจะไม่มีเลย นะครับก็พิจารณาเอานะสมาชิกนะอ่ะ หลักหน่วยบนนะก็มาที่ เลขแปดนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ สามนะฮะตามสูตรถูกเป็นงวดที่สาม นะครับ อ่ะ งวดที่สี่นะครับหลักหน่วยบนนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับผลออก เก้าหนึ่งเก้า ครับผลออกเก้าหนึ่งเก้าอ้าววันนี้เลขเก้านะฮะ ก็มาที่ หลักหน่วยบน นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ นะถูกงวดที่สี่อาสมาชิกนะ ใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณของผมนะฮะ นะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมผมไล่ ไล่มาถึงงวดที่ผ่านมาเสร็จนะฮะงวดที่จะถึงนี้เดี๋ยวผมก็จะพาสมาชิกไปคำนวณสูตร ก็จะได้ดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันถ้าสมาชิก นะครับ ชอบสูตรแบบนี้ก็หมายความว่า ผมจะเขียนนะฮะสูตรไว้ข้างหน้าแล้วก็ นะครับ ผลออกไว้ข้างหลังแบบนี้นะฮะก็ วิธีการคำนวณอะสูตรแบบเนี้ย นะครับ แต่ช่วงท้ายๆผมก็จะมีวิธีทำให้ถ้าชอบ วิธีการนะครับคิดคำนวณของผมแบบนี้ก็ ฝากด้วยนะฮะฝากช่องผมด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แอดทร ชาแนล ด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจนะฮะได้ทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกต่อไปด้วยนะฮะสมาชิกนะก็อย่าลืมนะฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ เอ้า มาคำนวณต่อกัน นะงวดที่ห้านะงวดที่ห้าสูตรหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะสมาชิกนะ ก็ ครับสูตรได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับพอดอกหกสี่สองเอางวดนี้มาแถวที่สอง อ่ะงวดที่ห้านี้มาแถวที่สองนะจากสี่งวดนี้มาแถวแรกหมด นะครับ อ่ะ ก็สองนะก็มาที่หลักหน่วยบนตามสูตร นะก็ถูกเป็นงวดที่ ห้า ห้างวดรวดแล้วนะสมาชิกนะ ห้างวดซ้อนๆแล้ว อ่ะ งวดที่ หกนะฮะงวดที่หกนะสมาชิกนะสูตรหลักหน่วยบนนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัว นะครับก็ได้เลขสองนะฮะกับเลขสาม นะฮะสูตรสองได้สองกับสามนะฮะมาหนึ่งตัวตามสูตรผลออกสูตรศูนย์หนึ่งสองนะครับผลออกศูนย์หนึ่งสองอ่ะ มาที่ นะแถวแรกอีกแล้วสมาชิกนะ งวดมีงวดที่ห้านี้แวบลงไป นะฮะแค่แค่งวดเดียวนอกนั้นก็ไอ้งวดที่ผ่านมาก็นี่มาที่แถวแรกด้วย นะครับ อ่ะฉะนั้นก็ยึดแถวแรกแถวแรกงวดนี้จะได้เลขตัวไหนอ่ะเดี๋ยวก็ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปพาดูวิธีคิดวิธีทำ อ่ะวันนี้เลขสองเข้ามา ที่หลักหน่วยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่หกนะฮะหกงวดรวด ครับ อ่ะนะสมาชิกนะ มาต่อกันงวดที่เจ็ดนะฮะงวดที่เจ็ดก็คืองวดที่ผ่านมานะครับสมาชิกนะ สูตรหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะได้เลขหกกับเลขเจ็ด ผลออกหนึ่ง เก้าหกนะอ่ะงวดนี้ เลขหกฮะมาที่แถวแรกอีกแถวแรกเดินยาวๆเลย ก็จาก จากเจ็ดงวดนะฮะมาแถวแรกคือหกถึงหกงวดเลย ฮะ ก็มาแถวที่สองแค่งวดที่ออกหกสี่สองนี่นะสูตรได้หนึ่งกับสองมาที่เลขสองนี่ แถวนี้เองนะสมาชิกนะ ก็ตามนี้ฉะนั้นก็เน้นไปที่แถวแรกก็แล้วกันนะ อ่ะเลขหกนะงวดที่ผ่านมาก็มาที่ นะครับหลักหน่วยบน ครับก็ถูกเป็นงวดที่เจ็ด เจ็ดงวดรวดนะอ่ะ มาดูงวดนี้นะครับจะได้เลขตัวไหน นะสมาชิกนะเดี๋ยวมีวิธีทำกันอ่ะไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ นี่เลยฮะสมาชิกนะวิธีทำหน่วยบน นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสมาชิกนะ วิธีทำ วิธีทำ นะครับ นำหลักสิบบนนะครับ นำหลักสิบบนบวกกันสองครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่ครั้งที่หนึ่ง นะครับอีกสองครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักสิบ เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง นะครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้ นะครับ อ่ะมาบวกกันดูนะสมาชิกนะเก้า บวกเก้าก็ลงท้ายด้วยเลขแปด นะครับแปดบวกสอง นะฮะลงท้ายด้วยเลขศูนย์ นะฮะศูนย์ มาบวกสอง ก็ลงท้ายด้วยเลขสอง สอง มาบวกหนึ่ง ก็ลงท้ายด้วยเลขสาม ก็หมายความว่าเลขสามนี้นะฮะเป็นตำแหน่งหลักหน่วยบน นะฮะ ตัวแรกนะฮะวางไว้ก่อนตัวแรกสาม สามบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้ม นะครับก็จะได้เลขสี่นะอ่ะ ก็หน่วยบนงวดนี้สองตัวมาหนึ่งตัวนะได้สามกับสี่นะสมาชิกนะได้สามกับสี่อ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับมีวิธีคำนวณให้อย่างชัดเจนนะถ้าสูตรมา อีกสมาชิกก็ไปทำต่อยอดเองได้เลยนะก็จะได้ไวนะครับ นะครับถ้าสูตรมานะครับถ้าสูตรมันหลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยอ่ะได้สามกับสี่นะฮะงวดนี้ เอาสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะเอาเดี๋ยวไปเติมกัน นะครับ ไปเติมลงนะฮะ ได้สามกับสี่นะฮะสมาชิกนะงวดนี้ได้สามกับสี่ นะครับ ได้เลขสาม กับเลขสี่อ่าสมาชิกได้เลขสามกับเลขสี่ทีนี้ นะครับ อ่ะ ลงให้งวดประจำวันที่ สิบหก หก หก ห้าอ่ะ สมาชิก ผมเน้นไปที่เลข นะ ก็มีหลายท่านนะฮะก็ดับอยู่นะฮะสำหรับเลขสามนี้นะฮะแต่ผมเด่นนะสมาชิกนะผมเด่นไปที่เลขสามก็แล้วกัน จับแถวแรกไว้อันนี้คือตามสูตรนะฮะ ถ้าใครไม่ชอบเลขสามนะฮะก็เอาเลขสี่ก็ได้หรือไม่ชอบทั้งสองตัวคิดว่างวดนี้หลุดแน่นอนไม่มีอะสูตรผมอาจารย์สูตรผมไม่มีเลยสามกับสี่นะดับนะก็มองผ่านๆไปนะสมาชิกนะเพราะว่าผมก็ทำตามสูตรมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้ดูไปเมื่อกี้นี้อย่างชัดเจนส่วนจะมาไม่มาก็ต้องวัดดวงกับกองสลากนะสมาชิกนะเพราะผมทำให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะสมาชิกต้องจำไว้ให้ผมคำนวณไว้ให้เพื่อเป็นแนวทาง นะผมไม่การันตีว่างวดต่อไปจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าเลขสามกับเลขสี่นี้แต่ผมเน้นไปที่เลขสามหลักหน่วยบน นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะขอ ฝากติดตามช่องผมด้วยช่องแอดทร ชาแนลนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ